ประธานสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดพิจิตร มีความยินดีและเป็นเกียรติอย่างยิ่ง ที่ท่านให้เกียรติเป็นประธาน ตามที่องค์การบริหารส่วนจังหวัดพิจิตร ได้กำหนดแนวทางการพัฒนา ด้านการส่งเสริม และสนับสนุนกลุ่มอาชีพต่างๆในจังหวัดพิจิตร เช่น กลุ่มผู้ปลูกมะปราง มะยงชิด จังหวัดพิจิตร ชมรมผู้ปลูกมะม่วง ตำบลวังทับไทร อำเภอสักเหล็ก กลุ่มผู้ปลูกส้มโอท่าคอย ตลอดจนกลุ่มอาชีพอื่นๆ เพื่อให้มีศักยภาพในการผลิต การจำหน่าย และ การตลาดได้มากขึ้น โดยการจัดงานมหกรรมของดีเมืองพิจิตร เป็นประจำทุกปี ส่งผล ให้กลุ่มเกษตรกรผู้ปลูกผลไม้สามารถขายผลิตภัณฑ์ของกลุ่มได้ดีมากขึ้น ซึ่งดูได้จากผลผลิตมะปราง มะยงชิด และมะม่วงพันธุ์ต่างๆ เริ่มเป็นที่รู้จักแพร่หลายในต่างจังหวัดมากขึ้น เพื่อเป็นการส่งเสริม และสนับสนุนกลุ่มอาชีพในจังหวัดพิจิตรอย่างต่อเนื่องในปีพ.ศ. 2566 องค์การบริหารส่วนจังหวัดพิจิตรจึงจัดทำโครงการส่งเสริมสนับสนุนอาชีพ ให้ในจังหวัดพิจิตรภายใต้ชื่อ มหกรรมของดีเมืองพิจิตร 66 โดยมีวัตถุประสงค์ 1. เพื่อให้ผู้ผลิตได้มีโอกาสจำหน่ายผลผลิต ให้แก่ผู้บริโภคโดยตรง ไม่ผ่านพ่อค้าคนกลาง 2. เพื่อสร้างอำนาจการต่อรองราคา และสามารถขยายการตลาดเพิ่มมากขึ้น 3. เพื่อส่งเสริมอาชีพและเพิ่มรายได้ให้แก่ประชาชนในจังหวัดพิจิตร 4. เพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้ และถ่ายทอดเทคนิคการปลูกการดูแล บำรุงรักษาพืชสวนผลไม้ของจังหวัดพิจิตร และสืบทอดภูมิปัญญาในท้องถิ่น 5. เพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวของจังหวัดพิจิตร นอกจากนี้ยังมีอาชีพหนึ่งที่เป็นของดีเมืองพิจิตร ไม่ว่าจะภายในจังหวัดหรือต่างจังหวัดจะทราบดี เป็นอาชีพการแสดงที่มีชื่อเสียงของเมืองพิจิตร คือลิเก โดยจัดให้มีการแสดงลิเก เพื่อเป็นการส่งเสริมอาชีพที่เป็นของดีของเมืองพิจิตร เป็นการอนุรักษ์ การสืบสานมรดก ภูมิปัญญาทางวัฒนธรรม และศิลปะการแสดงพื้นบ้าน ของไทยอันล้ำค่าให้คงอยู่ ของชาติตลอดไป บัดนี้ ได้เวลาอันสมควรแล้วกระผมขอเรียนเชิญ ท่านพยนต์อัศวพิชยนต์ ผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตรได้กรุณาให้เกียรติกล่าวเปิดการจัดงานมหกรรมของดีเมืองพิจิตร 66 ขอกราบเรียนเชิญครับ
ขอเสียงปรบมือด้วยนะคะ และนี่คือเปิดอย่างเป็นทางการค่ะสำหรับงานมหกรรมของดีเมือง
4 3 2 1เดี๋ยวนะครับ
ท่านผู้ว่าทำท่าตัดได้เลยนะคะ ตอนนี้กรีดเข้าไปแล้ว ส้มโอแค่นี้ไม่สามารถขายได้ โอ้โห
งานของดีเมืองพิจิตร ซึ่งจัดขึ้นโดยองค์การบริหารส่วนจังหวัดพิจิตร ที่นำโดยพันตำรวจเอกกฤษฎา ภัทรประสิทธิ์ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดพิจิตร บูรณาการการจัดงานร่วมกับกลุ่มเกษตรกรผู้ปลูกมะม่วง มะยงชิด ส้มโอ และผลผลิตทางการเกษตรนานาชนิด โดยงานของดีเมืองพิจิตรจัดขึ้นในช่วงระหว่างวันที่ 24 ถึง 26 มีนาคม 2566 ณ บริเวณสนามกีฬากลางจังหวัดพิจิตร โดยภายในงานจัดให้มีการจำหน่ายสินค้าการเกษตร ทั้งนี้เพื่อเป็นการประชาสัมพันธ์มะม่วง มะยงชิด ส้มโอ และผลิตผลทางการเกษตรของจังหวัดพิจิตรให้เป็นที่รู้จักอย่างแพร่หลาย รวมถึงเป็นช่องทางเปิดตัวสินค้าเพื่อการตลาดของเกษตรกรอีกด้วย โดยภายในงานจัดให้มีมหรสพ ลิเก มวยไทย เพื่อเป็นการเติมความสุขและสร้างรอยยิ้มเพิ่มสีสันให้กับนักท่องเที่ยวและชาวพิจิตร นอกจากนี้จังหวัดพิจิตร โดยผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตรและนายกเหล่ากาชาดจังหวัดพิจิตร ยังได้ร่วมบูรณาการร่วมจัดงานแผ่นดินพระเจ้าเสือ ควบคู่กับงานของดีเมืองพิจิตร โดยได้จัดในพื้นที่เดียวกัน แต่จัดงานในช่วงระหว่างวันที่ 24 มีนาคม ถึงวันที่ 3 เมษายน 2566 โดยมีกิจกรรมเดินแบบผ้าไทย รำวงมหาดไทย รำวงสามสอ และกิจกรรมเทิดพระเกียรติพระเจ้าเสือ กษัตริย์ที่ประสูติณเมืองพิจิตร การจัดงานครั้งนี้ส่งผลให้การท่องเที่ยวของจังหวัดพิจิตรคึกคัก ส่งผลต่อกระแสเศรษฐกิจให้เกิดเงินหมุนเวียน นอกจากนี้ยังได้มีการออกสลากกาชาดเพื่อจัดหารายได้สนับสนุนกิจกรรมของสภากาชาดจังหวัดพิจิตรอีกด้วย ทั้งสองงานจบลงได้อย่างสวยสดงดงาม ซึ่งทั้งหมดนี้ล้วนเกิดจากพวกเราชาวพิจิตรที่ร่วมแรงร่วมใจกันจัดกิจกรรมดังกล่าวนี้ขึ้น พบกันใหม่ปีหน้า และเชื่อมั่นว่าทั้งสองงานนี้จะสนุกสนานและยิ่งใหญ่กว่าเดิมแน่นอน
ได้ตี ต่อยได้ต่อย ไม่รอปักเอา เชือกตีสูงสูง แต่มันยังตีไม่เป็นครับสวัสดีครับอาจารย์เสือนี่ เปิดบริการยัง ไทยครับ สืบสานตำนานมวยไทย เปิดกันไปหาครับ แทง
จิตนะครับประกอบด้วยท่านเจษฎาพรศรีโสพลนะครับกรรมการฝ่ายสักขีพยานทั้ง 6 ท่านนะครับทางด้านบนเวทีนะครับ
ที่หนึ่ง
เรียนเชิญคณะกรรมการฝ่าย การออกรางวัลได้เป็นปกติหรือไม่นะครับ ถ้าเกิดปัญหาติดขัดใด 942 455 รางวัลเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ
เป็นยังไงกันบ้างแล้ว
รางวัลที่ 1 ทองคำแท่งหนัก 25 บาท สลากกาชาดการกุศลประจำปี 2566 จังหวัดพิจิตร
โอ้พระทับช้างนี่เขาจะเก่งๆอย่างนี้
913205 913205 การออกสลากกาชาดการกุศลประจำปี 2566 จังหวัดพิจิตรครับ ให้ท่านนำสลากกาชาดการกุศลที่ท่านถูกรางวัลพร้อมบัตรประจำตัวประชาชน ไปติดต่อขอรับรางวัลได้ประจำปี 2566 จังหวัดพิจิตรในครั้งนี้นะครับ ยังไงสลากกาชาดการกุศลพร้อมบัตรประจำตัวประชาชนนะครับ ไปติดต่อขอ